ทีวี มายคอมเมดี้
ทีวี มายคอมเมดี้
ทีวี มายคอมเมดี้
ที่นี่ทีวี มายคอมเมดี้
ทีวี มายคอมเมดี้
พร้อมยังครับ
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
หนึ่งสองสาม
ทีวี มายคอมเมดี้
ทีวี มายคอมเมดี้อย่าลืมชมนะคะ ทีวี มายคอมเมดี้ ทีวี มายคอมเมดี้ เตรียมพบกับทีวี มายคอมเมดี้ ทีวี มายคอมเมดี้